สวัสดีครับท่านผู้ชมที่มารับชมและติดตามช่องของเราสำหรับเมื่อวานหรือเมื่อคืนวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็น้องต้นข้าวมีโอกาสได้ขึ้นไปแสดงคอนเสิร์ตร่วมกับรายการดวลเพลงลูกทุ่งสัญจร ที่ตลาดเชฟวัน จังหวัดนครราชสีมานะครับ เห็นแล้วถึงกับขนลุกกันเลยนะครับ ไม่คิดว่าคนจะมาเยอะกันขนาดนี้นะครับสำหรับรายการดวลเพลงชิงทุนลูกทุ่งสัญจรนะครับ เรียกได้ว่าน้องก็มีโอกาสเดินทางไปแสดงนะครับที่โคราชนะครับหรือนครราชสีมาเป็นครั้งแรกของน้องต้นข้าวนะครับ รายการดวลเพลงชิงทุนก็จะมีจัดแบบนี้อยู่ทุกปีนะนะครับ แล้วก็ปีนี้ก็มีโอกาสมาที่โคราชอีกครั้งนะนะครับ แล้วก็ช่วงเอ่อของรายการก็การแสดงช่วงแรกๆก็ตั้งแต่ สิบหกนาฬิกาเรียกได้ว่าก็มีกิจกรรมเยอะแยะมากมายนะนะครับ แล้วก็มีศิลปินดังๆเยอะแยะมากมายนะครับ ที่ไปร่วมงานในครั้งนี้ อาทิเช่นไผ่พงศธรนะครับ ก็เป็นศิลปินชื่อดังอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ท่านอื่นๆอีกหลายคนนะนะครับ แต่หลักๆช่องของเราก็จะมานำเสนอเกี่ยวกับน้องต้นข้าวนะครับ ก็สำหรับเมื่อวานโอ้โหนะครับ น้องต้นข้าวก่อนที่จะไปที่รายการน้องก็มีการไปที่อนุสาวรีย์ท้าวสุรนารี หรือย่าโมนะครับสำหรับเมื่อวานน้องก็มีโอกาสได้ไปไหว้นะครับ หรือไปกราบย่าโมแล้วนะครับ และน้องก็มีการร้องเพลงต่อหน้าอนุสาวรีย์ด้วยนะครับ เรียกได้ว่าเป็นภาพที่น่าปลาบปลื้มใจและประทับใจอย่างมากที่น้องได้ทำสิ่งนี้นะครับ ที่หลายๆคนหวังว่าสักวันหนึ่งน้องต้นข้าวน่าจะมีโอกาสได้ไปกราบเท้าย่าโมนั่นเองนะครับ สุดท้ายแล้วน้องก็ได้ไปจริงๆเนาะนะครับ และก็หลังจากนั้นน้องก็ไปที่ตลาดเชฟวันแล้วก็ไปขึ้นแสดง แต่ว่าโอ้โหนะครับ ก่อนที่น้องจะขึ้นก็มีพี่ๆนักศิลปินนะหลายๆท่านขึ้นแสดงก่อนนะครับ เรียกได้ว่าน้องต้นข้าวขึ้นเป็นคนสุดท้ายนะครับของงานเลยนะครับโอ้โหนะถ้าขึ้นก่อนนะนะครับ ก็ไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นนะ ก็เลยต้องให้น้องขึ้นทีหลังนะนะครับ ก่อนที่ขึ้นก็มีนัทมาริสานะครับ แล้วก็นนชานนท์แล้วก็เป็นขิมทิชาพร แล้วก็ต่อจากนั้นถึงจะเป็นน้องต้นข้าวสุปรียานะครับ ขึ้นช่วงเวลา สี่ทุ่มนะครับ เรียกได้ว่าก็ถือว่าดึกพอสมควรนะนะครับ แล้วก็เมื่อวานนะครับ อากาศค่อนข้างเย็นแล้วก็หนาวนะ แต่ว่าพ่อพ่อแม่แม่ ที่มารอชมน้องต้นข้าวเรียกได้ว่า ก็ยังอยู่กันเยอะมากๆนะช่วงสี่ทุ่มแล้วนะนะครับหลายๆคนก็ตั้งหน้าตั้งตารอที่จะพบนะครับน้องต้นข้าวนะครับเรียกได้ว่าน้องต้นข้าวก็ไม่ทำให้ผิดหวังนะก่อนที่น้องจะขึ้นก็มีการถ่ายรูปก่อนนะครับกับกลุ่มพี่ศิลปินนะนะครับก็จะมีช่วงหนึ่งที่ถ่ายรูปนะครับแล้วก็พอน้องขึ้นนะครับก็จะมีโอ้โหเพลงล้นเกล้าเผ่าไทยนะครับ หลายๆคนถึงกับน้ำตาร่วงเลยนะครับเรียกได้ว่ามันประทับใจมากๆนะครับ ดูไปก็น้ำตาไหลแล้วก็โอ้โหนะครับดีใจมากๆที่น้องได้มาที่โคราชนะครับแล้วก็ต่อจากนั้นน้องก็ร้องต่อด้วยเพลง กราบเท้าย่าโมนั่นเองนะครับซึ่งโอ้โหนะมันเพราะมากๆนะ มันโดนใจพ่อแม่แม่ชาวโคราชเป็นอย่างมากนะครับเหมือนกับว่าทุกๆคนโดนมนต์สะกดจากสาวน้อยคนนี้กันเลยนะ จากยืนอยู่ท้ายๆก็หลั่งไหลกันเดินกรูเข้ามาหน้าเวทีนะครับต่างคนต่างแบบเบียดเสียดกันเพื่อที่จะมอบมาลัยเพื่อที่จะถ่ายรูปมอบมาลัยจับมือน้องเรียกได้ว่าน้องได้รับมาลัยกันแบบท่วมท้นเลยนะสำหรับ เมื่อคืนนะครับก็มีทั้งร่มทั้งสายสะพายมงกุฎเยอะแยะมากมายมันคือพลังแห่งรักของชาวโคราชนะที่มีต่อน้องต้นข้าวนะเห็นแล้วก็น้ำตาไหลนะครับสำหรับเมื่อวานน้องก็ร้องไปสามเพลงก็เพลงแรกก็เป็นเพลงล้นเกล้าเผ่าไทยแล้วก็กราบเท้าย่าโมนะครับ แล้วก็เพลงที่สาม ก็จะเป็นเพลงจิรักหรือจิหลอกแล้วก็หลังจากนั้นน้องต้นข้าวก็ไปถ่ายรูปนะครับ เรียกได้ว่าก็มีพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี นะครับมาต่อ คิวรอถ่ายรูปกับน้องต้นข้าวแบบยาวมากๆนะครับเรียกได้ว่าเห็นแล้วก็ขนลุกนะพ่อแม่ เอฟ ซี นะ ให้มาลัยนาเวทียังไม่จุใจนะต้องไม่ให้ด้านข้างเวทีอีกนะครับเรียกได้ว่าน้องก็รับแบบจุกๆนะครับจากพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ชาวโคราชนะครับที่ได้เจอน้องเป็นครั้งแรกนะครับและช่วงคอนแสดงคอนเสิร์ตน้องบอกแล้วนะครับว่าหลังปีใหม่นะครับหรือปีหน้านะครับจะมีโอกาสได้มาแสดง ทาง ภาคอีสานหรือแถวโคราชแล้วก็จะมีมาเรื่อยๆแล้วก็เหมือนน้องจะมากับ วงดนตรีเนาะของตัวเองอะไรประมาณนั้นนะนะครับก็ต้องรอลุ้นรอติดตามนะครับสำหรับคอนเสิร์ตของน้องต้นข้าวที่จะมาที่โคราชในโอกาสหน้าต่อไปนะนะครับ ก็ผ่านไปนะครับก็มาอัปเดตตารางงานวันที่ ยี่สิบสาม เดือน สิบเอ็ด สองห้าหกแปด สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีงานประจำปีย้อนรอยรำลึกจอมพลป.พิบูลสงครามและไหว้พระปิดทองณถนนสายคูวัดพระพุทธบาทอำเภอ พระพุทธบาทจังหวัดสระบุรี ยี่สิบสองนาฬิกา งานเทศกาลอาหารและบอลลูน ตลาดดาวเรืองอำเภอหนองแคจังหวัดสระบุรี แฮชแท็กมาเป็นกำลังใจให้หนูกันหน้าเวทีเยอะๆนะคะ แล้วพบกันค่ะพ่อพ่อแม่แม่แฟนเพลงที่รักของหนูนะครับ ก็สำหรับพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ท่านใดนะครับ ที่ไปชมคอนเสิร์ตนะครับ ของน้องต้นข้าวในรายการดวลเพลงลูกทุ่งสัญจรยังไม่จุใจนะนะครับ ก็ไปต่อกันได้เนาะสำหรับวันที่ ยี่สิบสาม นะนะครับ เพราะว่าน้องมีถึงสองงานกันเลยทีเดียวนะ เริ่มตั้งแต่ สิบเก้านาฬิกาสามสิบ เลยนะครับ ไปจนถึง ยี่สิบสองนาฬิกานะ งานที่สอง เรียกได้ว่าก็อยู่ที่สระบุรีทั้งสองงานก็ไม่ไกลจาก เอ่อโคราชสำหรับพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ท่านใดนะ อยากฟังแบบเต็มๆและดนตรีสดต้องไปนะ ต้องไปให้ได้เนาะสำหรับสองงานของน้องต้นข้าว แล้วก็เหมือนน้องจะมีขึ้นกับวงสอนสุพรรณโชว์ด้วยเนาะนะครับสำหรับ เอ่องานแสดงวันที่ ยี่สิบสาม นะครับ ยังไงก็ฝากพ่อพ่อแม่ไปให้กำลังใจน้องกันเยอะๆนะครับ แล้วก็มาต่อกันที่ไทยรัฐอาวอร์ด สองพันยี่สิบห้า นะครับ ในสาขาลูกทุ่งหมอลำที่สุดแห่งปีนะครับ ยังไงก็อย่าลืมไปโหวตให้กับน้องต้นข้าวกันด้วยนะครับ ตอนนี้คะแนนของน้องต้นข้าวเรียกได้ว่า แตะ ห้าแสนโหวตแล้วนะครับ เรียกได้ว่านำโด่งเลยคิดเป็น แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวนะครับ ถือได้ว่าเยอะมากๆนำอันดับสองห่างมากๆเลยนะครับสำหรับสาขาลูกทุ่งหมอลำที่สุดแห่งปีนะครับ แต่ว่าถ้ารวมทุกสาขาน้องอยู่อันดับที่สองนะนะครับ อันดับหนึ่งน่าจะเป็นเอ่อแพทริกนะอยู่ในสาขา Rising Star นะนะครับ ก็ เรียกได้ว่าก็ตามอยู่เยอะอยู่หลัก สองแสน คะแนนเลยทีเดียวนะนะครับ ก็ไม่เป็นไรพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ก็ช่วยกันไปโหวตและให้กำลังใจน้องกันด้วยเนาะนะครับสำหรับการโหวตไทยรัฐที่สุดแห่งปีนะนะครับ เพื่อที่จะให้น้องได้ได้รับรางวัลในฐานะเด็ก คนหนึ่งที่อายุน้อยที่สุดนะครับ ที่มีโอกาสได้รับรางวัลนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกันนะครับ